คือจริงๆอ่ะหลายหลายคนอ่ะอาจจะมองว่าผมกล้าผมนะจริงๆอ่ะผมไม่ได้กล้าผมก็กลัวเหมือนกันแต่ผมแค่ไม่หยุดเดินครับผม ขอต้อนรับ กราบสวัสดีต้อนรับ
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่ที่อำเภอเวียงสะ สวนมิสเตอร์เคเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ครับอันแบม Southern Bamboo Meeting นะครับ สวนไผ่มิสเตอร์เค ลำดับที่ 3 ก็คือครั้งที่ 3 แน่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเจองานนี้กันครับลองดูนู่นนะครับ เจ้าของงานเดินมาแล้ว
มีความรู้สึก ด้วย ที่ทราบกันนะครับ หลายๆท่าน มาร่วมงานในวันนี้ สรุปได้ว่าบรรยากาศในพื้นที่ในการผ่านมา ครับขอบคุณครับก็ เมื่อกี้ที่ วิจิตรชมไปนิดนึงก็คือจริงๆอ่ะหลายหลายคนอ่ะอาจจะมองว่าผมกล้าผมนะจริงๆอ่ะผมไม่ได้กล้าผมก็กลัวเหมือนกันแต่ผมแค่ไม่หยุดเดินครับผม ขอต้อนรับ กราบสวัสดีต้อนรับทุกท่านที่มาในงานนี้ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเริ่ม การสร้างงานสร้างเงินจากไผ่เนี่ย ก็อยากให้ทุกคนแนะนำตัวกันก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยก็รู้จักกันบ้างแล้วบางคนก็ ยังไม่รู้จักกันครับผม ก็
ด้านนี้เลยครับเดี๋ยวเพราะว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ลอยมันสามารถไปได้เจอแล้วครับพี่ครับขอแนะนำ
เริ่มจากครับผม ได้
สวัสดีครับผมพันเอกสุเทพสิทธิรักษ์นะครับ จากทัศรานครศรีมาเพื่อนอีกคนคือ คุณสมโพธิคุณชำนาญนะครับ ผมเองนั้นเคยมาอบรมที่สวนน้องเก๋ที่มาแล้วก็เป็นจุดประกายอย่างหนึ่งในเรื่องการปลูกไผ่ ผมได้ทำโครงการพอดีผมอยู่ในวงการโรตารี่นะครับที่เป็น มูลนิธิของโรตารี่สากล แล้วก็ผมไปเขียนโครงการเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุ์ไผ่ ร่วมกับมหาลัยวลัยลักษณ์ หลังจากที่จบของ ขอพูดนิดนึงนะฮะโอเคนะ
ได้ ตามสบายเลยในนั้น
หลังจากที่ผมไปเขียนโครงการร่วมกับมหาลัยวลัยลักษณ์แล้วก็ ผมได้สั่งพันธุ์ไผ่ไปปลูกในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งมีพื้นที่มากนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก็มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อยู่ที่อำเภอท่าศาลานะครับใคร อาจจะมีลูกหลานไปเรียนที่นั่นนะครับมีพื้นที่กว้างใหญ่มากมีประมาณเกือบหมื่นไร่นะครับผมก็ขอ เขาประมาณสัก 4-5 ไร่นะครับไปปลูกไผ่ซึ่งมีไปปลูกอยู่ 3-4 สายพันธุ์นะครับตั้งแต่ ซางมนไอ้บงหวานนะครับก็ไปปลูกอยู่ปีนี้เป็นปีที่ 5นะผมปลูก ขึ้นดีครับแต่ว่าปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาสนใจเขามาตัดยกกอไปเลย ก็ขอขอบคุณน้องเก๋นะครับที่ได้จุดประกายตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็วันนี้ เพื่อนอีกคนคือท่านสมโพธินะฮะ ท่านได้ปลูกกระท่อมไว้หลายไร่นะครับแต่กำลังจะเปลี่ยนจากกระท่อมมาเป็นไผ่นะครับก็สนใจโครงการนี้ก็ชวนมาด้วยนะครับก็แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
มาในนามบ้านไร่ดวงกมลนะคะ จริงๆแล้วในสวนเราจะไม่ได้ ปลูกไผ่เป็นเชิงพาณิชย์นะคะ แต่ก็มีสะสมไผ่อยู่ประมาณสัก50สายพันธุ์ค่ะ แล้วก็ ปลูกเป็น ตกแต่งนะคะ เพราะว่าของเราจะเป็นแนวคาเฟ่ ซึ่งก็มีไผ่อยู่ก็ดูร่มรื่นนะคะ ก็จะไม่ได้เป็นพืชแนว สร้างเงินจากไผ่ สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเอามาตกแต่งในส่วนเป็นคาเฟ่เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมูครับจากเพจสวนยาง ผมเป็นผู้ที่ ปลูก ไผ่เสริมเป็นผู้เสริมในสวนยางนะครับ แล้วก็ เริ่มปลูกสักประมาณ 8-9 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็บางส่วน ได้ใช้ประโยชน์แต่หลักๆเนี่ยผมไม่ได้มองมูลค่าว่าไม่ได้ตีมูลค่าเป็นเงินนะครับ ผมมองว่ามันเป็น ไปต่อยอดเป็นปุ๋ยหมักเป็น อะไรอย่างนี้มากกว่า ที่จะมองว่าเป็นตัวเงินแต่ในอนาคตอาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่หลักๆแล้วผมปลูกในสวนยางครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ผมมาในนามของสวนไผ่เดอะคาเฟ่นะครับ ผมเนี่ยปลูกไผ่มา3 ปีแล้วครับ แล้วก็ ตอนเริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่า เราจะมีรายได้จากสวนไผ่ แต่ว่าปลูกไว้เพราะรู้สึกว่า เราอยาก มีป่า เป็นของตัวเอง
พูดในเรา
แบบว่าให้มัน เพราะว่ามันมีต้นไม้หลายชนิดที่เราปลูกได้ใช่ไหมแต่ว่าไผ่มันจะโตเร็วที่สุด เพราะว่าถ้าไปปลูกพะยูงปลูก หลุมพอปลูกอะไร ไม่ทันโตเราจะตายซะก่อน <laughs> ไม่ทันเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าปลูกไผ่เนี่ยมันจะเร็วที่สุดนะครับ คือผมเนี่ย ผมจบมาทางด้านเรื่อง คือจบเอกมาทางด้านของเศรษฐศาสตร์แล้วก็เฉพาะทางมาในเรื่องของความยากจนนะครับ ก็เลย รู้สึกว่าถ้าหากว่าเราอยู่ในหมู่ของ อยู่ในนะอยู่ในโซนของ ใต้เส้น ของความยากจนเนี่ยหรืออยู่ประมาณเส้นนะครับผมบอกว่าผมจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันจะสอนให้คนเนี่ยก้าวข้ามได้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่า เพราะตั้งแต่เรียนมาก็ยังไม่ได้ก้าวข้ามนะ <laughs> ก็ยังอยู่ที่เดิม ก็เลยรู้สึกว่า ตัวนี้ มันมีผลตอบแทนเพราะว่าไผ่เนี่ย มัน สามารถเป็นอาหารได้ เป็นที่อยู่อาศัยได้ คือตอบโจทย์ทั้ง ทุกปัจจัยครับ ก็ สวนไผ่เดอะคาเฟ่นะครับ จะเปิดตัวจริงๆก็คือ 13 เมษายนปีหน้านะครับ ถ้ายังไงก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ